น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือปัจจัยสำคัญในการประกอบอาชีพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอด โครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อมีน้ำในการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตร ทุกสายน้ำที่ได้บังเกิดขึ้นภายใต้สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้คือความหวังให้กับราษฎรบนพื้นที่สูงในทุกสถานที่ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับรู้ถึงปัญหาต่างๆของราษฎรในแต่ละพื้นที่ จากที่ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงในการเยี่ยมเยือนราษฎรในภูมิภาคต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง และพระราชทานพระราชดำริ ให้หาหนทางบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร ด้วยความเข้าใจและเข้าถึงเสมอมา อย่างพื้นที่บนดอยสูงในภาคเหนือ ที่แม้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารแต่กลับแห้งแล้งทำให้ราษฎรประสบปัญหาขาดแคลนน้ำทั้งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตร
น้ำนี่สำคัญที่สุดต้องกินต้องใจนะครับทุกอย่างต้องอาศัยน้ำน้ำนี่เป็นหลักสำคัญถ้ามีน้ำนี่ มันปลูกอย่างก็ไม่ได้คนเขาก็จะกันตายอดตายเนาะ ทั้งคนและสัตว์ต้นไม้พอดีมีโครงการพระราชดำริขึ้นมานี่ผมมาซาบซึ้งขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวประทานมาคือเนาะ คือ ความเป็นอยู่เจ้าบ้านจะได้ดีขึ้นน้ำก็มีตีเก็บกับ ต้นน้ำลำธารมันมีตีเก็บถึงสัก 2-3 ปีนี่ก็คงจะดีขึ้นนะครับการปลูกการฝังการเสด็จสะก้อนเนาะ
โครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์จึงเกี่ยวข้องกับการพัฒนาแหล่งน้ำมาโดยตลอด และวันนี้น้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้สร้างสุขสู่ความหวังของราษฎรทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง ทรงห่วงใยในปัญหาเรื่องน้ำซึ่งจะต้องดำเนินการให้เร่งด่วนจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีพร้อมคณะทำงานของทุกภาคส่วนติดตามวางแผนเป็นโครงการต่อเนื่องเพื่อพัฒนาอย่างเป็นระบบ และให้การใช้น้ำเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร
เป็นโครงการอนุมัติจำรีที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงโปรดเกล้ารับเป็นโครงการอนุมาจากพระดำริ และรัชกาลที่ 10 ได้ทรงสืบสานรักษาต่อยอดตามที่พี่น้องประชาชนชาวบ้านอ่างได้ทูลเกล้าขึ้นไปนะครับกรมชลประทานก็ได้มาดำเนินการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำรวจออกแบบ ก็เห็นว่าตรงจุดตรงนี้สามารถสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำให้มีความจุได้ประมาณ 3 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะช่วยเหลือพื้นที่พี่น้องประชาชน ซึ่งมีทั้งการทำนาข้าวโพด และก็พืชผักสวนครัวต่างๆประมาณ 4,000 ไร่ด้วยกัน
การก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่อางเนี่ยเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี 2561 นะครับ ซึ่งจะแล้วเสร็จสมบูรณ์เนี่ยในปี 2564 นี้นะครับ เมื่ออ่างเก็บน้ำแม่อางนะครับ ถ้าดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยจะมีความคุ้มค่าก็คือจะทำให้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้กับหมู่บ้านกับชาวตำบลบ้านแรงนะครับ ประมาณ 1,100 ครัวเรือนนะครับ พื้นที่รับประโยชน์ของอ่างเก็บน้ำแม่อางเนี่ยประมาณ 4,000 ไร่ โครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางนะครับ เป็นโครงการที่จะยังประโยชน์อย่างยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลบ้านแรงและตำบลใกล้เคียงครับ
ผลจากแนวพระราชดำริและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการอ่างเก็บน้ำแม่อ่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางแห่งนี้จะแล้วเสร็จสมบูรณ์ในเดือนเมษายน 2564 นี้ ความแร้นแค้นลำเค็ญที่เผชิญมานานแรมปีจึงได้ถูกเติมเต็มด้วยน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขเป็นที่ประจักษ์รับรู้แล้วว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ทอดทิ้งปวงประสบกนิกรของพระองค์ อีกไม่นานนะคะโครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางแห่งนี้ก็จะแล้วเสร็จ ในเดือนเมษายน 2564 ปริมาณน้ำก็จะสามารถเอื้อประโยชน์ให้กับ 2 ตำบล 5 หมู่บ้าน 4,000 กว่าไร่ได้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตร และต่อไปนั่นคือขยายผลต่อยอดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชนได้อย่างมั่นคงทั้งหมดนี้ก็คือน้ำพระราชฤทัยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ